ตอนที่261นายไม่ใช่นายน้อยของเรา เพราะเขาไม่เคยหิวกลางดึกมาก่อนเลย หรือจะเป็นผลของยาตัวนั้น เขามองไปที่โจโจด้วยความประหลาดใจก่อนที่จะถามว่าเจ้าเด็กอ้วนยาที่เธอให้ฉันเป็นยาจริงๆหรือ ใช่แล้วเจ้าเด็กผอมวันนี้นายเริ่มหิวแล้วใช่ไหม ฮัวจี้อันมองชามตรงหน้าของเขาที่ถูกกินหมดไปแล้วครึ่งชามเขาก็รู้สึกตกใจเล็กน้อยเป็นยาจริงๆอย่างนั้นหรือ เขามองโจโจจากหัวจรดเท้าก่อนจะก้มลงมองยาในมืออย่างไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง เมื่อเห็นท่าทางแบบนั้นของเขาคุณย่าฉินจึงเอ่ยถามด้วยความแปลกใจว่าก่อนหน้านี้เด็กคนนี้ไม่สบายอย่างนั้นหรือ วันนี้ฮัวจี้อันสวมชุดเอี้ยมพอได้ยินเช่นนั้นเขาก็ดึงสายรัดพลางพยักหน้าน้อยๆอย่างเคร่งขรึมใช่แล้วครับก่อนหน้านี้ผมป่วยและเจ้าเด็กอ้วนก็ได้ให้ยาผมมา เจ้าเด็กอ้วนคุณย่าฉินเมื่อได้ยินชื่อนี้ก็หัวเราะออกมาพลางหันไปมองหลานสาวที่ดูจ้ำม่ำของเธอ เย่หลินเฟิงก็ได้อธิบายเรื่องทั้งหมดให้เธอฟังเช่นกันคุณย่าจึงเข้าใจในทันทีแต่ก็ยังรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยทำไมอยู่ดีๆก็เป็นโรคเบื่ออาหารได้ล่ะ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ฮัวจี้อันก็ก้มหน้าลงมือเล็กๆคู่นั้นจับสายรัดเอี้ยมเอาไว้แน่นพลางส่ายศีรษะและปิดปากของตัวเองเงียบ เขาตัวผอมสูงใบหน้าดูซีดขาวไม่สดใจจึงทำให้ดวงตาดูโตกว่าเดิมและในตอนนี้แววตาของเขานั้นดูหม่นหมองดูน่าสงสารมากราวกับกระหล่ำปลีที่เหี่ยวเฉาเพราะไม่มีใครดูแล คุณย่าฉินจึงไม่ถามอะไรอีกต่อไปอยากกินอะไรก็บอกย่าได้เลยนะ ครับฮัวจี้อันพยักหน้ารับพลางหยิบบัตรธนาคารของเขายื่นให้เธอขอบคุณคุณย่ามากครับนี่คือเงินค่าอาหารของผมครับ คุณย่าฉินทำตัวไม่ถูกแต่เมื่อเห็นสายตาของหลานสาวที่ดูจริงจังเธอจึงต้องรับมันเอาไว้ตามมารยาท เมื่อโจโจได้ยินที่พวกเขาคุยกันเธอจึงหยิบเครื่อง POS ออกมาจากกระเป๋าทันทีพลางถามว่าเจ้าเด็กผอมนายจะเช่าตัวคุณย่าด้วยหรือเปล่าคุณย่าของฉันดีมากเลยนะคุณย่าทั้งอ่อนโยนและใจดีมากเลยด้วย ทันทีที่พูดจบศีรษะน้อยๆของเธอก็ถูกเคาะเบาๆไปหนึ่งทีคุณย่าฉินมองเธออย่างระอาถ้าย่าดีขนาดนั้นทำไมหนูถึงยอมให้เขาเช่าล่ะ โจโจยกมือขึ้นกุมศีรษะเล็กๆของเธอเอาไว้ก่อนจะซบไปในอ้อมแขนของคุณย่าฉินอย่างออดอ้อนพลางส่ายศีรษะรัวๆและพูดออกมาเบาๆว่าไม่ให้เช่าแล้วถ้าเช่าไปใครจะเป็นคนซื้อของอร่อยๆให้หนูทานกันล่ะ หนูน้อยไหวพริบดีมาก คุณย่าฉินอดที่จะหัวเราะออกมาไม่ได้เธอกอดหลานสาวตัวน้อยอย่างมีความสุข หลังจากที่เด็กๆกินข้าวเสร็จพวกเขาก็แยกย้ายกันไปโรงเรียนส่วนเหล่าผู้ใหญ่ก็ได้แยกย้ายกันไปทำงานเช่นกัน เมื่อมาถึงที่โรงเรียนบอดี้การ์ดของฮัวจี้อันก็อยู่ที่นั่นแล้วเมื่อพวกเขาเห็นนายน้อยของตนพวกเขาก็ยิ้มอย่างดีใจพลางพูดขึ้นว่านายน้อยคุณผู้ชายกลัวว่านายน้อยจะไม่สบายเลยส่งผมมาดูแลนายน้อยครับ ฮัวจี้อันชำเลืองมองไปที่รถเมื่อไม่เห็นใครอยู่ในนั้นเขาจึงเบ้ปากก่อนจะดึงมือของโจโจวิ่งเข้าโรงเรียนไป ใครจะไปสนใจกัน เขามีครบทุกอย่างแล้ว บอดี้การ์ดถึงกับทำอะไรไม่ถูกเขาทักทายฉินเลี่ยก่อนที่จะตามพวกเด็กๆเข้าไปในโรงเรียน โดยปกติแล้วโรงเรียนอนุบาลทั่วไปจะไม่อนุญาตให้พี่เลี้ยงเข้ามาด้วย แต่สถานการณ์ของฮั่วจี้อันนั้นเป็นกรณีพิเศษโรงเรียนเป็นห่วงว่าจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับเขาจึงยอมให้มีพี่เลี้ยงตามมาด้วยได้ โจโจมองไปที่ฮั่วจี้อันและปลอบโยนเขาว่าไม่เป็นไรนะเจ้าเด็กผอมนายยังมีพวกเราอยู่ นายยังต้องการคุณอากับคุณลุงเพิ่มอีกไหมหากต้องการฉันจะติดต่อพวกเขาให้ ฉินหนานและฉินเป่ยที่ได้ยินคำนี้ก็ต่างมองหน้ากันก่อนที่จะวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว เพื่อไม่ให้ถูกโจโจขายตัวพวกเขา เหลือเพียงฉินเฟิงที่ยังยืนอยู่ที่เดิมและไม่มีทีท่าว่าจะหนีแต่อย่างใดเขายิ้มออกมาเล็กน้อย ฮั่วจี้อันโบกมือไปมาพลางพูดราวกับว่าตัวเองเป็นนายจ้างว่าไม่ต้องกังวลค่อยๆมาทีละคนเอาไว้ถ้าฉันต้องการฉันจะติดต่อผ่านเธอก็แล้วกัน ไม่ต้องห่วงถึงอย่างไรโจโจก็จะได้รับเงินค่านายหน้าจากเขาอยู่แล้ว ตกลงโจโจพยักหน้าอย่างพอใจ เมื่อเห็นว่าคุณครูกำลังเรียกพวกเธออยู่พวกเธอจึงเดินเข้าไปอย่างเชื่อฟัง โจโจปรับตัวได้ดีมากเธอเข้ากับทุกคนที่นี่ได้เป็นอย่างดีเพราะสำหรับเธอนั้นเพียงแค่ได้กินให้อิ่มท้องเรื่องอื่นๆก็ล้วนไม่ใช่ปัญหาแล้ว